โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Ark PC กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าที่ผ่านมานะผมลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างนะก็ยังเหมือนเดิมครับผม คือพี่ไม่มีเวลาจริงๆนะมันจะพูดสักกี่คลิปกี่ร้อยพันคลิปมันก็จะพูดแต่แบบนี้นะผมเพราะว่า มันได้แต่ขออภัยนะผมแต่มันทำคลิปให้รัวๆไม่ได้จริงๆนะผมพอไปทำทีก็บางทีก็แบบเขาเรียกอะไรอะลงดึกบางทีก็ลงเช้ามันก็แล้วแต่อารมณ์นะผม ไม่ใช่นะผมแล้วแต่เนื้องานนะปกติพี่จะทำงานเช้าอยู่แล้วนะผมก็ตกกลางคืนเนี่ยพี่ก็จะมาแบบบางทีมันกลับมาขับรถกลับมาบ้านนะผมแล้วมันแบบกลับดึกหน่อยนะก็เลยอัดคลิปนะผมแต่ส่วนของ Ark PC เนี่ยจะลงเป็นเวลาปกตินะผมเพราะว่าพี่อ่ะเป็นวันหยุดพี่นะผมก็เลยแบบลงได้ปกติเนาะวันธรรมดาก็อาจจะแบบกลับดึกบางวันกลับดึกเนี่ยครับผมก็เลยจะลงดึกนั่นเองครับผมขออภัยด้วยนะผมก็ตามนี้เลยนะถ้าใครรอดูก็ขออภัยและขอบพระคุณมากนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมพี่จะพาทุกคนนะไปจับเจ้า Chaos T-Rex กันนะผมว้าว ก็เราบอกเลยว่า Chaos T-Rex พี่หาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมมันอยู่นู่นนะผมตรงโซนบ้านเก่านะฮะก็วันนี้ครับผมเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปจับกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับลูกๆทุกตัวเหมือนเดิมนะผมตระกูล Chaos ก็ได้มา3ตัวแล้วนะผมก็เป็นเจ้า T-Rex ก็เป็นตัวที่4ใช่ไหม Chaos มันมีน้อยนะผมแล้วก็นี่ครับผมเป็นตระกูลไคจูอยู่ทางขวานะฮะก็จะเห็นว่าไอซิล่าอย่างที่บอกครับผมตายแล้วฮะเจอนาคีกวาดทีเดียว <laughs> ทำไมนาคีมันยิงพวกเดียวกันเข้าเฉยวะแล้วก็เป็นพวกไททันนะครับผมข้างหลังเป็นอัลฟานะฮะอัลฟาบวกกับ X อะไรพวกนี้เอเปกนะผมรวมๆกันไปครับผมแล้วตรงนู้นเป็นเดโมนิกครับผมแล้วก็เป็นซีเลสเทียลของเรานั่นเองครับผม ไป วิ่ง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 วันนี้จะเอาตัวไหนไปดี การ์ดจอนะผมกำลังราคาลงเลยนะฮะใกล้แล้วนะผมพี่ใกล้จะแบบว่าเปิดแบบ ปรับ ark สุดได้แล้วนะผมเวลามองลูกจากตรงนี้ก็จะได้เห็นลูกจากตรงนู้นได้นะ <laughs> มันมองไม่เห็นไง การ์ดจอมันได้เท่านี้จริงๆครับผม วันนี้เอ้ยมันมีตรงหนึ่งไว้พี่เจอไอ้ตัวสีม่วงๆไว้ให้เขาเรียกว่าโนวาใช่ไหมไอ้ไก่โต้งครับผมเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปดูเดี๋ยวพี่พาไปดู เอาตัวที่บินเร็วๆเนี่ยแหละเนโกติกครับผมไป นี่เนโกติกนี่แหละบินหนีเร็วดีครับผม เฮือเฮือเฮือเทคสไนเดอร์ เทคสไนเดอร์ อย่างแรงเลยอ่ะเนโคติก มันอยู่แถวแถวอันนั่นน่านั่นน่านั่นน่ามันมาเว้ย มันมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะมาดิมาดิ มาดิโอ้โหเอาครับผมเฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยมันทำพี่ตกเลยว่ะ โอ้โอ้หนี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 โอ้ หนีหนีก่อนโอ้โห ลูกไปไป เอ้ย มินเนี่ยน นี่ขนาดมินเนี่ยนนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเอาดิมาดิมาดิ โอ้โหโอ้โหเนโคติกไม่ไหวครับผม เนโคติกหนูโอ้โห เอาตัวไหนมาดีวะเนี่ย มาดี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 ซิกเกอร์นี่มินเนี่ยนเหรอวะ <laughs> ถามจริง โอ้โห เนโคติกเกือบแล้วไหมล่ะเห็นไหมครับผมนั่นขนาดพี่ไปแวบๆนะ <laughs> ดูสภาพแล้วไม่ได้จะรอดนะฮะไปจับตัวโนวาเนี่ย ต้องเอาแบบตัวแบบระดับ top ๆของลูกพี่ไปเลยนะผม ไงนะอันนี้ไหม นี่ไหม เคออสกิฟฟินไหมขอไปเฉียวอีกสักรอบเถอะเมื่อกี้มันหยามใจมากเนโคติกมันยังแบบเบาๆครับผมนี่มา เมื่อกี้โดนพลังมันจะไม่แรงจัดเลยนะ นี่ไงนี่ไงม่วงอ่อยมาเลย ม่วงอ่อยมาเลยครับผม ฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ โนวาเดอะเดสทอยเยอร์นะฮะ216 ล้านจับไม่ได้นะผมเป็น บอสใช่ไหม จะตบให้เดี๋ยวเอาเมื่อกี้ปล่อยเลยมาเมื่อกี้ปล่อยเลยมาปล่อยมาดิปล่อยมาดิไอ้หนูปล่อยมาดิปล่อยมาดิปล่อยมาใหม่ดิปล่อยมาใหม่ดิปล่อยมาใหม่ดิ มาอย่าห้าวกับพี่ อย่าอุ้ยเลือดลดไปดิเลือดลดไปดิอย่าห้าวกับพี่มาดิ ไอ้ลูกๆเองอ่ะ ไอ้เด็กน้อยมา เด็กน้อยมาเมื่อกี้ส่งผิดตัวมาอย่าห้าว อย่าห้าวอย่าห้าวฮันแน่ฮันแน่ยังไม่ใช่เวลาที่พี่จะฆ่ามันนะผมเพราะฉะนั้นต้องปล่อยมันไปก่อน โฉบไปทีโฉบไปทีโฉบไปทีเป็นไงอ่ะ <laughs> โฉบไปทีก็เรียกโฉบไปทีอันแน่อันแน่ปล่อยลูกๆหลานๆมาเหรอ ระดับเคออสนะเว้ยระดับเคออสก็ลองจากเองนี่แหละเฮ้ยไอ้หนู โอ้โธ่ไปดีกว่าครับผมเล่นกับมันมากเดี๋ยวมันหัวตาย <laughs> มินเนี่ยนมาว่ะ มินเนี่ยนน้อยมาว่ะมินเนี่ยนน้อยมาว่ะโอ้โหเบาๆไปครับผมอุ้ยมี origin ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวแมตช์ท้ายได้โดน มีซีเรเทียลมาอีกโอ้โห origin ดักหน้าดักหลัง เคลียร์ผมหนีก็ได้เสียดิ มันอาจจะสะดุดหน่อยนะผมทุกคน เข้าใจการ์ดจอนะฮะช่วงนี้ได้ฮะอีกไม่นานเกินรอนะผมทุกคนจะได้เห็นการ์ดจอใหม่ของพี่แน่นอนครับผมนี่ เห็นราคามันเริ่มลงแล้วนะจากราคาที่มันตลาดมันร่วงนะทุกคนก็รู้ดีนะผม โฟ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 แถวนี้แหละที่พี่เห็นเนี่ย ไม่รู้อยู่โอ้โหลงมาปุ๊บเจอปั๊บโอ้ได้ Chaos T-Rex เองเดินเลี่ยมมับๆเลยนะ เองเดินเลี่ยมมับๆเลยนะ มาไม่เป็นไรลูกพ่อพ่อไหวเกต Chaos ไป thank you กิฟฟินลูกพ่อโอ้ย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 มันมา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 ว่ะ มันมาว่ะ <laughs> เราไม่รู้พลังอะไรนะเพราะอุ้ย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 เพราะฉะนั้นเราต้องถอยไกลๆหน่อยครับผม มันอาจจะพลังเหมือนเพื่อนนะฮะก็โอ้โหถอยไกลๆหน่อย พูดมาได้ เอ้ยโหมันปีนเขาได้ครับผมเอางานหยาบแล้วกู โอ้โหหนึ่งสองนี่ไงนี่ไงนี่นี่ไงนี่ไงปีนเขาเหรอปีนเขาก็ติดเขาไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยนั่นไง นั่นไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหติดลมติดลมมาโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหินหินหิน โอ้โอ้โอ้ยเอาแล้วครับผมโอ้โหไอชุดนั่นพี่หายไปอะชุด Celestial อะโอ้โหต้องมาใส่ชุด origin อีก Celestial ดีกว่านะผมโอ้โหกู ไม่รอดก็ไม่รอดแล้วมา ดิมาดิ อยู่ไหน โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหอย่าห้าวกับพี่หนู โอ้โหไฟอย่างแรงครับผม บ้าหรือเปล่าเนี่ย ไหนเมื่อกี้ไอตัวไหนอยากเล่นกับพี่ไอหมาป่าหมาโป่ง บะโถ โถทำมันจะวิ่งไก่พี่ นั่นแน่ ไม่มีละไม่มีละปลอดภัยครับผมเราไม่ต้องมารอมัน ark มือถือนะที่ว่าจะมารอมันแบบว่าหิวนะผมโอ้โหข้างใน มันสวยจริงๆฮะทุกคน เรื่องมาปั๊บเลยนะมาลูกพ่อ จัดมาผมรีบด่วนเลยฮะเราจะได้เอาไปบวกแล้วนะครับผมไม่ลีลาเฮ้ย ตึ๊บ Demonic Apex อ้าวไม่ได้จับสักพักลืมเฉยนี่อาทิตย์หนึ่งเล่นดีก็ลืมนะผม <laughs> คนอะไรมันจะไม่ว่างขนาดนั้นใช่ไหม ปึ๊บเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะ Chaos Rex นะผมว้าว พ่อเลยอยากยิงหนูจริงๆเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย Chaos Rex นะผมสีอย่างเลื่อมอ่ะ สีอย่างเลื่อมอ่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยครับโคตรเท่เลยครับ โอ้ Chaos Rex ว่ะ โคตรเท่เลยครับผมมานี่นี่ลูกมานี่ กว้างๆกว้างๆ นั่นละ รีวิวตรงนี้เลยครับผม GK Chaos T-Rex มาเอาของพ่อกลับคืนมาด้วย จัดมาครับผม นี่ได้มาแล้วนะผม Chaos Rex นะฮะ ว้าว มันเลื่อมมับๆนะผม ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าการ์ดจอถ้าผมสีสวยขึ้นนะถ้าการ์ดจอแบบแรงๆขึ้นเนี่ยสีมันจะเป็นยังไงนะผมนะภาพมันจะ มันเงาวาวมากครับผมตอนนี้ โอ้มันเท่จริงๆเลยว่ะมันเท่จริงๆเลยว่ะ Chaos Rex นะผมเป็นตัวที่พี่ชอบอยู่แล้วด้วยนะ T-Rex นะผมและเป็น Chaos อีกกระสอบทรายในตำนานนะครับผม คลิกซ้ายมาลองท่ากันครับผมคลิกซ้ายกัดครับผม กัดปกตินะฮะอ๋อคลิกขวาพ่นไฟครับผมเป็น Chaos ก็ต้องพ่นไฟได้ใช่ไหมโอ้โหเต็มหน้า เต็มหน้าครับผม กดซี มันยิงไฟเหมือนกันครับผมเป็นไฟแมกมาลาวานะฮะโอ้ ตระกูล Chaos ครับผมมันพ่นไฟอย่างเดียวเลย Control QRO ไม่มีอะไรแล้วครับผม ให้รู้ไว้นะฮะว่าตระกูลนี้เขาเน้นพ่นไฟนะครับผม มา ถ้าพ่นไฟได้แบบนี้เราก็ต้องไปบุกโซนน้ำแข็งใช่ไหม เอ้ยข้างล่างมีอะไรกันข้างล่างมีอะไรกัน ฮึบ นี่โอ้ยมันพ่นไฟรัวๆได้ครับผมเรียบร้อย เฮ้อ เผาทำลายไปเผาทำลายเผาทำลายไปโดนบ้างไหมเนี่ยโอ้ตายครับผมแต่ชื่อไม่ขึ้นนะ ยิง แต่ถ้าเป็นสไปโนมันจะยิงกว่านะครับผม นี่ T-Rex ก็ยิงกว่าได้ T-Rex ก็ยิงกว่าได้แต่ T-Rex จะเน้นแบบรัวๆโอ้โหมันรัวจริงๆครับผมมันรัวจริงๆนะฮะโอ้โห โอ้โหลูกบอลออกจากปากครับผมโอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ แต่มันเดินช้านะเดี๋ยวเราเก็บเลเวลไปก่อนครับผมแล้วเราจะจัดให้มันเดินเร็วมากๆนะครับผม ทุกคนจะชอบสาย speed นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราให้มันเดินไปก่อนครับผมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะฮะ โอ้โห ดูไฟ ดูไฟดิคือแบบยิงได้รัวๆใช้ได้ไม่จำกัดครับผม นี่ stamina จะลดเยอะหน่อยนะฮะโอ้โห โอ้โหเดินไปยิงไปเลยครับผมเดินไปยิงไปเฮ้ยทำไมชื่อไม่ขึ้นวะ ทำไมค่าอะไรก็ชื่อไม่ขึ้นวะ เนี่ยเห็นไหม แปลกไว้ช่างมันเถอะโอ้โหมันมาย้อนหลังหรือไงเนี่ย เพิ่งคิดออกเหรอ โอ้ยไม่มีตัวอะไรให้ตีเลยเนี่ยมันกลับไปไหนหมดเนี่ย อ้าวยังไม่ได้ตีเลยอยู่ดีๆก็ <laughs> อยู่ดีๆก็เข้ามาตายเฉยยังไม่ทันได้ตีเลยครับผมเดินผ่านนี้ อ่ะ อ้าว ยืนเฉยๆนะนี่ยืนเฉยๆนะโห อ๋อเกออสนะผมยืนเฉยๆไอ้พวกอยู่รอบๆก็ตายครับผม ถึงว่า เอ้ย <laughs> โอ้ยโหดเกิน เกี่ยวอ๋อตายโอ้โหย เดินไปใกล้ๆตายหมดเลยครับผม อะไรจะขนาดนั้นวะ ให้ได้ตีบ้างเถอะโอ้โหให้ได้ตีบ้างเถอะ ไม่ต้องตีเลยครับผม เดินเดินเดินแบบเดินเฉยๆเลยนะฮะอะไรโอ้โห เฮ้ยไอ้ตรงนั้นกิฟฟินน้ำแข็งวะ กิฟฟินน้ำแข็งวะดูดิกิฟฟิน ระดับกิฟฟินน้ำแข็งเนี่ยมันจะมาตายเพราะเกออสปะ มีพลังน้ำแข็งขนาดนั้นใช่ไหม เอา รู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าโอ้โหกิฟฟินน้ำแข็งยังยืนทนแล้วก็ล่วงไปแล้วผมโอ้โห เฮ้ยยังไม่ได้ตีเลยเว้ย โอ้โหยังไม่ได้ทันตีเลยรีบตายกันเด้เอาเดโมนิกเพื่อนฮัลโหลเดี๋ยวไอตัวนี้ได้วัดหน่อยไอตัวนี้ได้วัดหน่อย เอ้ยโอ้เดโมนิกมันเป็นไฟครับผม ไม่ลดนะฮะอ้าวอย่างนี้สวยครับผม เอ้ยโอ้โหแต่มันลดอยู่นะแต่เลือดเดโมนิกมันเยอะครับผม เลือดเดโมนิกมันเยอะนะใช่ไหมมันลดอยู่นะ มาได้สู้เดี๋ยวเว้ยไฟกับไฟครับผม นี่ยิงบดโอ้ยตายเฉย เฮ้ยขันหัว ให้กูได้ตีสักหน่อยดิ อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่มีตัวอะไรให้ตีเลยอ่ะ พอจะไปตีเขาตัวเขาก็ตายหมดแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวอัพเลเวลแล้วไปเจอกันที่แมตช์ท้ายดีกว่าครับผม มาแล้วครับผมแมตช์ท้ายน่าจะมีอะไรตีมากกว่าครับผมเอ้ยดีเล็กวิ่งเร็วขึ้นเลยเว้ยมาตรงนี้ จัดกันเลยนี่ โหความจริงไม่ต้องยิงก็ได้นะ <laughs> วิ่งผ่านเขาเอาก็ได้นะผมวิ่งผ่านเขาเอาก็ได้นี่ ฟุบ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 มึงแต่ยิงหน่อยเพื่อสีสันยิงหน่อยเอาครับผม มา Origin เหรอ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 ตึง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 โอ้โหเรียบร้อย Origin คาโน่ มึงเบาหวิวจัดเลยอะมานี่ปล่อยลูกน้องมาปล่อยลูกน้องมาเดี๋ยวไปยิงทางนู้นรอเดี๋ยวไปยิงทางนี้รอเดี๋ยวไปยิงทางนี้รอโอ้โห ตึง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 โอ้ยโอ้โห Origin Raptor Origin Raptor โอ้โหตายอีกอะ ให้กูได้ตีหน่อย ได้ตีหน่อยได้ตี อีบนไฟบ้างเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไฟเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไฟเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไฟมาปล่อยลูกปล่อยเหลนปล่อยหลานมา เดี๋ยวละยิงมามันขนามือมันเนี่ยมันยังวิ่งได้อยู่เลยไอ้หนูปกติโดนเข็มพิษของเจ้าซีเรเทียลอินโดนะฮะใครก็ต้องสะดุดนะผม แต่ขอโทษด้วยมันไม่ใช่สำหรับ เคออสมันไม่ใช่สำหรับเคออสมาแล้วครับผมปุ๊บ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 เฮ้ยยิง นี่ไงยิงไงยิงยิงยิงไฟบ้างยิงไฟบ้างเดี๋ยวไม่ได้ยิงเดี๋ยวไม่ได้ยิงมาดิมาดิมาดิตึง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 โอ้โห อุ้ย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 โดนหลายสำนัก โดนหลายสำนักโดนหลายสำนัก มาดิมาดิโดนหลายสำนักไปดิ โอ้โห ไปกองครับผมเฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบไฟอย่าเหยียบไฟเดี๋ยวตายเดี๋ยวเองตาย <laughs> เดี๋ยวมันตายเร็วไม่มีอะไรให้ตีอีก อ้อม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 เสาอ้อมเสาอ้อมเสาไปทีนี่ไงไปไงไปไงไปไงมาดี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  เฮ้ยเอาสโลเฉย เอา สโลแล้วเหรอ เอามาอีกแล้วครับผมตั้งป้อมตั้งป้อมตั้งป้อม ยิง นี่เป็นไงเป็นไงตั้งป้อมยิงตั้งป้อมยิงไอ้หนู โธ่สบายมาก ก็แค่นั้นเนี่ยมาก็ต้องโหยอมซีโรลาบครับผม โอ้โหแล้วดูแมกมาขนาดเนี้ย แมกมาขนาดเนี้ยจะไม่เหลือจะไปเหลือยังไงอะ เอายิงยิงยิงมายิงมา เดี๋ยวเฉยๆตีเลยอะ เดี๋ยวจะหาว่าดูหมิ่นเดี๋ยวจะหาว่าดูหมิ่นความจริงพี่จะตายก่อนลูกเนี่ย เอาผม เดี๋ยวมานำพี่ตกแล้วพี่ตายนะเนี่ย นี่ไงนี่ไงเผาทิ้งไว้ดิเอามันมาอีกชุดแล้วครับผม ตั้งป้อมยิง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นไวเวิร์นสวยโอ้โหไวเวิร์นสวยมีไวเวิร์นสวยตัวหนึ่งครับผม คล้ายๆเอสาลี่ลูกพี่เลย <laughs> เผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมดมาเข้ามา นี่แน่นี่แน่นี่แน่คล้ายๆเอสาลี่ลูกพี่เลย เอาไปเจอหน้าแล้วครับผมมาดิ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  ยิงนะ1 2ยิง นี่นี่นี่โหไม่ตายทีเดียวครับผมโอ้โห ตายทีที่สองครับผม <laughs> ใช่ฮะทุกคนทีเดียวไม่ตายครับผมตายทีที่สองนะฮะ เข้าใจเข้าใจ เองไปเข้าใจใหม่เองไปเข้าใจใหม่เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่แวะอื้อแล้วยิงครับผมแวะอื้อแล้วยิงฮะแวะอื้อแล้วยิงฮะอย่างโหด อย่างโหดนี่นี่อ้อมอ้อมเป็นไงอ้อมเป็นไง ตายหมดแล้ว โอ้โหนี่มันโคตรเพลิงลาวาครับผม นี่มันเขาเรียกว่าโคตรเพลิงลาวานะฮะไม่ใช่ลาวาธรรมดาละเดี๋ยวไปแวะเล่นโนวาก่อนจบซะหน่อยไหมความจริงอันนี้ก็ปิดคลิปได้แล้วนะไม่มีอะไรให้พี่ตีแล้วใช่ไหม ว่ามันอยู่ไหนวะ อยู่ทางไหนวะไปไม่ถูกนะเนี่ย แต่ความจริงพี่อาจจะตายได้นะใช่ไหม ความจริงพี่อาจไม่น่าจะเล่นใช่ไหม เอ้ามัน <laughs> เข้าผิดทาง ไม่เป็นไรครับผมถ้าพี่จะตายก็วิ่งหนีได้ใช่ไหม มันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่แถวนี้ปะ นั่งไงนั่งโอ้ยมันจะมาถึงบ้านพี่แล้วนะเนี่ย เอ้ยความจริงพี่ต้องกำจัดมันนะเนี่ยมันจะถึงบ้านแล้วโอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้โหแม่ ดูมันยิงดูมันยิง โอ้โห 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 ดูมันวิ่งเร็วด้วยอ่ะเดี๋ยวเคออสกูเพิ่งหาได้ กูเพิ่งมา โอ้โห โอ้ยตั้งหลักก็ไม่ได้เนาะตกใจหมด เคออสกูเพิ่งหาได้โอ้ยแล้วมันจะถล่มบ้านพี่นะนั่นอ่ะ มันต้องสู้แล้ววะ มาดิ มาดิมาดิก็สู้ดิวะก็สู้ดิวะเคออสแล้วไงเคออสแล้วไงนี่เคออสโอ้โห โอ้โห โอ้โห คุณนึกว่าฟ้าถล่ม <laughs> มันก็โหดเกินตายโอ้ยตายโอ้ยตายเป็นนี่หว่า มาดิมาดิรู้จักเคออสเล็กเปล่ามึงรู้จักเคออสเล็กหรือเปล่าโอ้โห พี่ก็ว่าอยู่เฮ้ย โอ้โหทิ้งไข่ไว้ฟองหนึ่งด้วยมันทิ้งไว้ทำไมเนี่ย ไข่ต้องร้อนใช่ไหม ไข่ต้องร้อนครับผม เยยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอย่าห้าวกับพี่ดิหนู ว่าเดททอยมีไข่ด้วยว่ะ พี่ต้องเก็บไว้ใช่ไหมมันบอกว่าต้อง มันหนาวไปเหรอ นี่แม็กอยู่กับแม็กมายังหนาวไปอีกเหรอ เอางานหยาบ <laughs> อยู่กับแม็กมามันยังบอกหนาวไปโอ้โหเผาไฟให้เผาไฟให้โอ้โห เก็บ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  โอ้โหโนวา ขอไข่ไปแล้วกันนะไอ้หนู โอ้ลูกใหญ่เหลือเกินเว้ยลูกใหญ่เหลือเกินเว้ย ว้าว เฮ้อ สุดยอดว่ะเคออสเล็กมันโหดจริงๆว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปจับนะผมไอ้เจ้าโนวาเนี่ยมันแต่มันจับไม่ได้ใช่ไหม มันขึ้นว่าไม่ให้จับครับผมแต่ขนาดว่าไอ้พวกแบบริปเปอร์ใช่ไหมกับ Celestial อินโดบอกจับไม่ได้มันยังจับได้เลยต้องฆ่ามันก่อนใช่ไหมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมเป็นการจับเจ้า Chaos Rex ที่เรียกได้ว่าอย่างโหดครับผม <laughs> โอ้โหมันโคตรละเพลิงแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยมันโอ้โหก็เรียกโคตรละเพลิงแล้วนะผมโอเคผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม นี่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 ยิงถล่มไม่ยับยิงถล่มยิงถล่มไม่ยับโอ้โห โอ้โหมันเท่จริงๆเลยเว้ย อีกนิดเดียวพ่อจะพาตกหน้าผาแล้วใช่ไหมเฮ้ย สังเกตปากมันดิ สังเกตปากมันเวลายิงดิเป็นลูกๆนะผม โอ้ยโคตรเท่เลยวะลูก